มาดูการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ในรูปแบบของตลาดนัดกันบ้างนะคะ สสส ได้มีการหนุนพื้นที่ตลาดนัดในสวน มทรศรีวิชัย RUTS Walking Street นะคะ ในพื้นที่สร้างสรรค์ลดปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หนุนพื้นที่ปฏิบัติการทางสังคมของคนรุ่นใหม่ สโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มทรศรีวิชัย พื้นที่ตลาดทางความคิด การสร้างสรรค์สร้างผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่ นายฮาริส มาศชาย ผู้อำนวยการศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อเด็กเยาวชนและครอบครัวกล่าวว่า การสนับสนุนพื้นที่ปฏิบัติการทางสังคมของคนรุ่นใหม่ในครั้งนี้ เป็นการชวนคนรุ่นใหม่ลุกขึ้นมาคิดสร้างสรรค์ ผ่านการคิดดี เปิดมุมมองสื่อด้วยคนรุ่นใหม่ โดยมีการฉายภาพยนตร์สั้น บอร์ดเกมส์ คาราวาน และกิจกรรมรณรงค์ในประเด็นสุขภาพ โดยเฉพาะประเด็นภัยบุหรี่ไฟฟ้าที่จำเป็นต้องสร้างความรอบรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ ลุกขึ้นมาสื่อสาร รณรงค์ สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ
ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไชยยะ ธนพัฒน์ศิริ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยก็กล่าวว่า ตลาดนัดในสวน RUTS Walking Street นะครับเป็นพื้นที่ที่นักศึกษาได้ลงมือทำงานจริง เรียนรู้จริง เป็นห้องเรียนใหญ่ของการเป็นผู้ประกอบการทางสังคม และการที่สสส เข้ามาหนุนเสริมพร้อมสร้างนิเวศสื่อที่เอื้อต่อการพัฒนาคนรุ่นใหม่ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ถือเป็นเรื่องสำคัญครับและมีความจำเป็นต่อทักษะในอนาคตตลาดตลาดนัดในสวน RUTS Walking Street จึงเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ของการสร้างคนรุ่นใหม่เพื่อการเปลี่ยนแปลงครับ จากบรรยากาศของพื้นที่สร้างสรรค์ไปดูเมืองแห่งการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชเมืองแห่งอารยธรรมด้านโบราณสถานธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่นับเป็นความสำเร็จของเมืองนครในการดึงดูดนักท่องเที่ยวมายังจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างต่อเนื่องครับติดตามได้จากรายงานครับ
นครศรีธรรมราชเป็นเมืองโบราณที่มีความสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และศาสนามากที่สุดเมืองหนึ่ง นับได้ว่าปัจจุบันจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเมืองรองที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เพราะที่นี่มีทั้งแหล่งธรรมชาติ ศิลปวัฒนธรรม สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญหลายแห่งให้เคารพบูชา จึงถือได้ว่าเป็นเมืองศูนย์กลางที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของภูมิภาคนี้ โดยที่แรกที่แสดงให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมชาวใต้ คือพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงบ้านหนังสุชาติ ซึ่งอยู่ในตัวเมืองนครศรีธรรมราช พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นโดยหนังสุชาติทรัพย์สิน ศิลปินแห่งชาติ และนายวาทีทรัพย์สิน ผู้เป็นลูกชาย ผู้ร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานศิลปะวัฒนธรรมชาวใต้ ให้คงอยู่กับลูกหลานต่อไป พิพิธภัณฑ์หนังตะลุงแห่งนี้เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์จัดแสดงรูปหนังตะลุงโบราณ มีรูปหนังตะลุงจากประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงการจัดแสดงเครื่องดนตรีและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการแสดงหนังตะลุง ตลอดจนมีกิจกรรมการถ่ายทอด และให้ความรู้เกี่ยวกับการแกะสลักรูปหนังตะลุง ให้แก่นักท่องเที่ยวที่ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ สร้างความประทับใจอีกด้วย สำหรับสายมูเตลูอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ควรพลาด คือวัดเจดีย์ไอ้ไข่ ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีที่มาเกี่ยวกับไอ้ไข่ เด็กวัดอายุประมาณ เก้า ขวบที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้ที่มาเยือนวัดเจดีย์มักบนบานขานกล่าวกับไอ้ไข่ ขอให้ตัวเองสมปรารถนาในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ส่วนใหญ่เชื่อว่าไอ้ไข่สามารถดลบันดาลให้เป็นอย่างใจนึกทำให้มีผู้คนเดินทางมาจากทั่วสารทิศเพื่อมากราบไหว้บูชาจุดประทัดแก้บนกันอย่างไม่ขาดสาย เอาใจคนรักช็อกโกแลตกับร้านวันมอไทยคราฟต์ช็อกโกแลต อีกหนึ่งของดีคู่เมืองนครที่นักท่องเที่ยวและ chocolate lover ไม่ควรพลาด โดยคุณนุชและครอบครัวได้เห็นคุณค่าของทรัพยากรท้องถิ่น และมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโกโก้ไทย ให้มีการเติบโตได้อย่างยั่งยืน จึงได้เปิดบ้านศูนย์การเรียนรู้การแปรรูปเมล็ดโกโก้ สู่ช็อกโกแลตชั้นเลิศ และจัดกิจกรรมให้แก่ผู้มาเยือน คือกิจกรรม Bean to Bar Workshop เป็นการสอนและสาธิตการทำช็อกโกแลตอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอน โดยความพิเศษของที่นี่คือการได้ลิ้มลองรสชาติช็อกโกแลตจากเมล็ดโกโก้ที่มีรสชาติหลากหลายในแต่ละพื้นถิ่นที่ไม่เหมือนกัน แต่เมื่อได้ชิมแล้วก็ต้องเอ่ยเป็นเสียงเดียวกันว่า One more not enough Thai Craft Chocolate และเนื่องจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่มีลักษณะภูมิศาสตร์หลากหลาย ทั้งป่า เขาและทะเล อย่างอำเภอสิชลและขนอม ที่ได้รับความนิยมในการจัดแสดงดนตรี แสงสีเสียงริมชายหาดมากมายในทุกปี ล่าสุดเป็นหนึ่งในจังหวัดของภาคใต้ที่ได้รับการคัดเลือกให้จัดงานมหกรรมเสน่ห์ไทย เป็นโครงการที่ททท.เปิดตัวเพื่อเน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามอัตลักษณ์ถิ่น ห้า ภูมิภาค และเป็นการรวบรวมของดีเมืองคอนในรูปแบบ Beach Festival ให้ผู้เข้าร่วมงานสามารถสนุกสนานไปกับกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Market Zone และโซน Fortune Village เป็นการนำเสนออัตลักษณ์ความเชื่อความศรัทธาของเมืองนคร ตลอดจนการสร้างสีสันฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินดังมากมายยามค่ำคืน ให้ร่วมสนุกอีกด้วย นับเป็นความสำเร็จเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมายังจังหวัดนครศรีธรรมราชและภาคใต้ ให้เป็นที่รู้จักต่อสังคมโลกในอนาคตต่อไปอย่างยั่งยืน ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ ขวัญชนกแก้วแสง ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
ช่วงนี้นะคะจะพาเชิญชวนไปเที่ยว